งานแห่สำหรับเด็กหงส์สุดยิ่งใหญ่
บรรยากาศงานแถลงข่าววันหงส์แดงแห่งชาติ ที่จะพาแฟนบอลมาร่วมฉลองในงานสุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองกรุงเทพ บอกเลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัยแน่นอน
วันนั้นน่ะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ หน้าลาน Central World มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ทุกคนรอคอยและคาดหวังแน่ๆครับ
ไหมครับว่าเรามีตำนานหงส์
มาแน่ครับ
มาแน่ครับ
มาแน่ครับ บอกบอกชื่อได้เลยเหรอ
ชื่อได้เลยครับ ชื่อได้เลยครับพี่
เขาเขาซื้อตั๋วมาแล้วค่ะ
จองตั๋วเรียบร้อย
ของเหล่าบรรดาหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรา เพราะฉะนั้น วันหงส์แดงแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เชื่อหรือไม่คะว่า ท่ามกลางจุดเริ่มต้นเล็กๆ ปรากฏว่าพอมาหน้างานแถลงข่าวตอนแรกทุกคนบอกพี่ไม่มีอะไรเลย งานเราเล็กๆ ง่ายๆ พอมาหน้างานขอโทษนะอะไรที่เล็กเอ่ยนะ ไหนบอกว่าเล็กๆ วันนี้มากันแบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะ
สิ่งหนึ่งที่มันจับจุดได้ก็คือ มันน่าจะเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกจริง ๆ บนหน้าบนหน้าประวัติศาสตร์การเป็นกองเชียร์หงส์แดงของเราอะนะครับ ผมว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่เคยมีเป็นรูปเป็นร่างนะครับ จนกระทั่งได้ได้เห็นภาพได้คุยกับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ ลุยยาว ผม คอยดูสถานการณ์อย่างเดียว แล้วก็บ้างอะไรเงี้ยเออตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็สุดท้ายเราก็ได้มานั่งตรงนี้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางทางคุณออฟด้วยทาง ซี อาร์ ซี ทาง Super Sport ด้วยที่ ผมว่ามันเป็นมันเป็นการจอยปาร์ตี้ที่เห็นภาพชัดมาก ๆ ครับ ของการเป็นเด็กหงส์ของการเป็น อ่าคำว่าหงส์แดงของเราอะวันหงส์แดงแห่งชาติอะภาพมันชัดมาก แล้วก็อย่างที่ยุ้ยบอกว่า มันไม่ใช่แค่เมืองไทยแล้วนะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าสเกลที่มันใหญ่แบบนี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ ในภูมิภาคของเราหรือในทวีปของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่ายิ่งใหญ่อะมันมันอยู่ในหัวของทุกคนอยู่แล้ว แต่ผมอาจจะไม่สามารถจะไปแบบบอกได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ในวันนั้นน่ะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ หน้าลาน Central World มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ทุกคนรอคอยและคาดหวังแน่ๆครับ
แห่ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ครับแล้วก็เราจะมีการแห่ ใจกลางเมืองนะครับ สถานที่ที่จะเป็นแลนด์มาร์คของเราก็คือ Central World นะครับ แต่ว่าเส้นทางเนี่ย เส้นทางนี่คุณเบลช่ำชองมาก
คือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยสมมติว่าไม่สะดวกมาที่งาน แต่อยากจะร่วมด้วยเดี๋ยวเราจะบอกเส้นทางเพื่อมาประชาชนแฟนหงส์จะไปรวมตัวรอกันได้เราจะเริ่มต้นจาก Central World
โอเค
จากนั้นนะครับเราก็จะผ่านไปประตูน้ำเข้าราชปรารภแล้วก็จะออกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะ move ข้ามไปที่นู่นเลยฮะอีกโซนหนึ่งก็คือโซนลาดพร้าว ดังนั้นเซ็นทรัลลาดพร้าวก็อาจจะมารวมตัวถ่ายรูปกันได้นะครับแล้วสุดท้ายเราก็จะวนกลับมาจากโซนลาดพร้าว มาที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่พอวนกลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เราก็จะมีกิจกรรมบนเวทีบางอย่างนะครับ แล้วก็มีการ celebrate กันเล็กน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่บอกได้
เหรอ
แต่จริงๆพี่ก๊อฟมีที่บอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเรามีเซอร์ไพรส์ด้วย
เอ่อ
ให้ใครบอกดีฮะ
ให้ให้พี่ยักษ์ไหมครับว่าเรามีตำนานหงส์
มาแน่ครับ
มาแน่ครับ
มาแน่ครับ บอกบอกชื่อได้เลยครับ
ชื่อได้เลยครับ
ได้เลยครับพี่
เขาเขาซื้อตั๋วมาแล้วค่ะ
จองตั๋วเรียบร้อยไม่มีการเทเกิดขึ้นแน่นอน
นะฮะก็อย่างน้อยที่สุดนะครับ วันนั้นคุณจะได้เจอหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์ยุโรป สองพันห้า ครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีครับ แบ็กซ้ายเท้าระเบิดของเราฮะ ยอนอาเนลิเซ่ครับ
จะมาร่วม ฉลองแชมป์แห่แชมป์ไปกับพวกเราด้วย
พร้อมกันที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เราจะเห็นรถแห่อยู่กลางลานเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มีเหล่าแฟนๆหงส์ทุกคนมาอยู่ในลานทั้งหมด และเราจะถ่ายภาพพร้อมกันเพื่อให้ชาวโลกได้เห็นว่าแฟนของหงส์ของเราอะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนตรงนั้นครับ เข้าไปอะครับจะเป็นเหมือนกับหงส์ festival ที่เข้าไป มีการเล่นดนตรีกันมีแฟนคลับเข้ามาครับ ในงานจะ run ตลอดเวลาตั้งเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป เข้าไปเราจะเห็นบูธต่างๆ เราจะเห็นบูธแฟนหงส์เราจะเห็นกิจกรรม เราจะเห็นเข้าไปมันจะเป็นบรรยากาศที่เราจะร้องเพลงไปตลอดงานตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่บ่ายยันถึงค่ำๆเลย เราจะได้ยินเพลงของแฟนหงส์ตลอดเวลา
ขยายความจากพี่ก๊อฟก็คือวันนั้นเราจะเปลี่ยนราชประสงค์ให้เป็นข้างๆแอนฟิลด์
ใช่ครับ
แบบให้เป็นเหมือนบรรยากาศที่เราจะไปเชียร์บอลร่วมกัน
แล้วแล้วเราก็จะมีเอ่อของ A X A Cafe ครับที่ไปอยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้คือไคลแม็กซ์อยากให้พี่
ขออนุญาตเรียนถามเลยค่ะ
เราจะยกเหมือนกับแอนฟิลด์มา
อืม
แต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน มันเป็นมันเป็นมันเป็นเลาส์
ค่ะ
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
อ่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่จะถูกยกมาไว้ในงานนิดนึงนะคะขอบคุณนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมากเลย ที่อังกฤษด้วยนะ อ่า เดี๋ยวก่อนน้องจะไป เอ็ม วี ที่อังกฤษนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อน